อีซูซุครับร่วมแสดงความยินดีกับ สี่ สุดยอดนักชกไทยครับที่สามารถคว้าแชมป์ THAI Fight สองพันยี่สิบ ได้นะครับครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ครับให้กับคนไทยทั้งประเทศทีเดียวนะครับพร้อมรางวัลรถปิกอัพ All New Isuzu D-Max ครับจำนวน สาม คันนะครับแล้วก็รางวัลเงินสดรวมมูลค่า หนึ่งล้านสี่แสนบาทไปครองนะครับ
วันนี้ก็อยากจะให้ท่านประธานนะคะ ให้กำลังใจคุณก้องไกล แล้วก็นักมวยไทยอีกสามท่านที่จะเข้าชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานใน Thai Fight ครั้งนี้ค่ะท่านประธานก็บอกว่าก้องไกลนะคะ ซึ่งเป็นแชมป์อีซูซุคัพเนี่ยก็ได้สร้างผลงานอันโดดเด่น ตลอดระยะเวลาการชกที่ผ่านมานะคะ ก็อยากจะให้ก้องไกลทำผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งด้วยการเอาชนะในวันนี้นะคะ จะได้รับถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติ และได้รับรางวัลรถปิกอัพใหม่ Isuzu D-Max Highlander และรางวัลเงินสดอีกด้วย และท่านประธานก็ขอให้ชาวไทยทั้งประเทศช่วยกันให้กำลังใจก้องไกล และนักมวยไทยอีกสามท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเต็งหนึ่ง คุณกิตติ แล้วก็คุณเพชรจีจ้านะคะ ที่จะเข้าชิงถ้วยพระราชทานในวันนี้พร้อมๆกันด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ